ก็เลยอยากจะถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆมีความกังวลเรื่องไหนอยู่บ้าง เพราะความกังวลเหล่านี้ค่ะ จะเป็นปัจจัยสำคัญที่เราที่ทำให้เราอะค่ะ ตัดสินใจเลือกประกันชีวิตในรูปแบบต่างๆนะคะ อย่างเราเป็นเสาหลักของครอบครัวแน่นอนที่สุดสิ่งที่เราห่วงนะคะ ก็ต้องห่วงคนในครอบครัว ห่วงคนที่เรารัก ห่วงคนข้างหลังนะคะ ห่วงลูกเรา เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ทุกคนนะคะทำประกันชีวิตไว้เพื่อส่งต่อเงินเหล่านี้ไว้ให้คนข้างหลัง ในยามที่เราไม่อยู่ เขาเหล่านี้ยังสามารถใช้ชีวิตอยู่ต่อได้นะคะ แต่ถ้าหากใครนะกังวลเรื่องความการดูแลสุขภาพ โห เดี๋ยวนี้โรคภัยไข้เจ็บเยอะเลยนะคะ ก็จะแบบว่าเดี๋ยวถ้าเจ็บป่วยเป็นโรคนั้นเป็นโรคนี้จะมีค่ารักษาเพียงพอไหมนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ วางแผนด้วยประกันสุขภาพ หรือวางแผนด้วยประกันด้วยโรคร้ายแรงค่ะ ใช้ป้องกันความเสี่ยงเหล่านี้ เพราะทุกคนอย่าลืมว่าค่าเบี้ยประกันนะคะ เราทุกคนสามารถวางแผนได้ว่าเราอะค่ะ มีความพร้อมในการจ่ายแค่ไหน แต่ถ้ารอให้เราป่วยแล้วค่ะทุกคน ค่ารักษาเราวางแผนไม่ได้นะคะ เขาบอกว่าค่ารักษาโรคนี้จำนวนเงินเท่านี้ นั่นคือเงินที่เราต้องจ่าย ไม่มีการต่อรองราคานะคะ เพราะฉะนั้นก็ใช้ประกันสุขภาพประกันโรคร้ายแรงนะคะ รองรับความเสี่ยงตรงนี้ได้นะคะ แต่หลายคนนะคะ เดินทางไปทำงานนะคะ ก็เป็นห่วงว่า เออ ใช้รถใช้ถนน เราขับรถระวังดีแล้ว แต่คนอื่นจะระวังให้เราหรือเปล่า ก็ทำประกันอุบัติเหตุไว้นะคะ นอกจากอุบัติเหตุทางรถแล้วก็อุบัติเหตุอื่นๆ อย่างหนูนำเป็นแม่บ้านใช่ไหมคะ ทำกับข้าวนะคะ โดนน้ำมันกระเด็น โดนอะไรอย่างเงี้ย โดนประตูบ้านหนีบนะคะ เป็นคนไม่ค่อยเรียบร้อยนิดนึงนะคะ ก็ ก็สามารถใช้ตรงเนี้ยได้นะคะ แล้วหลายๆคนนะคะก็ เป็นห่วงว่าถ้าเกิดเราป่วยเราไม่สบายเราหยุดทำงาน เราจะมีรายได้ตรงไหนนะคะ มาใช้จ่ายประจำวันนะคะ ก็ให้อยากให้ทุกคนนะคะ เลือกประกันที่เป็นแบบให้เสริมในส่วนของค่าชดเชยค่ะ ทำให้เราหมดกังวลไปเลยว่าวันที่เราทำงานไม่ได้ วันที่เราหยุดไปรักษาตัว ยังจะมีเงินส่วนนี้มาเป็นค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันให้เรานะคะ